อ่ะเดี๋ยวทดสอบปืนให้รับชมยิงตัวไหนก่อนอ่ะยิงลูกโม่ก่อน ลูกโม่2นิ้วครับบรรจุไป3นัดนะครับก็จะยิงได้2โหมดก็คือ Single Action นะครับก็คือการง้างนกยิงเวลาเราง้างนกยิงเนี่ยไกมันจะตื้นเห็นไหมเพื่อนๆแตะนิดเดียวนิดเดียวปืนลั่นเลยดูนะครับ อ่ะแล้วก็ double ให้ชมอีก2นัดนะครับ นี่นะครับ ลูกโม่นะนี่นะครับ ต่อเข้าไปใช้ลูก9 มมนะครับลูกโม่กระสุนของลูกโม่มี2แบบก็คือมี จะมีตัวของ 9 มม กับ.38 นะครับของลูกโม่นะกระสุนแบงกันตัวนี้เป็น full auto นะครับเป็น full auto ก็คือเป็นปืน2โหมดนั่นเอง F นะครับก็คือเป็นโหมด semi นะครับ แล้วถ้ากดมาตรง S แล้วกดไกค้างจะเป็น full auto บรรจุไป3นัดนะครับกดไกค้างก็คือปืนลั่นหมดเลยนะ นี่ครับ full auto นะ นี่คือปืน full auto นะครับผมโอเค คลิปสั้นวันนี้ไม่รู้ถ่ายอะไรให้ดูครับถ่าย สีเงินบ้างนะครับก็จะเป็นลูกโม่2นิ้วนะครับหาอะไรสีเงินเงินถ่ายลูกค้าดู ลูกโม่Smith Wesson ครับขนาด2นิ้วถ้าเป็นขนาด2นิ้วเนี่ยดูง่ายๆเลยก็จะเป็นตัว ของ ประกับมันจะเล็กๆรีบๆหน่อยนะครับนี่ก็คือเป็นลูกโม่2นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็สินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งครับโบ F92 เป็นระบบ Full Auto นะครับก็คือเป็นยิงได้2โหมดก็คือ Semi และ Full Auto นะครับเป็นปืน2ระบบนะก็ หลายคนเขาก็ชอบนะปืน2ระบบแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะปืน Full Auto เพราะว่า มันเปลืองกระสุน <laughs> เปลืองกระสุนจริงนะ <laughs> ปืน Full Auto เนี่ยหลายคนเขาก็ชอบนะแต่ส่วนตัวแอดไม่ชอบนะครับผมลูกโม่ก็ ที่ร้านก็มีบริการเซียเหล็กนะครับเซียเหล็กเป็นยังไงก็นี่เหมือนเป็นแบบนี้เลยของเดิมเขาจะเป็นอลูมิเนียม ก็เปลี่ยนเป็นเหล็กซะนะครับจะได้ทนทานแข็งแรงนะครับผมก็ลูกโม่นะครับลูกโม่2นิ้วนะครับก็ลูกโม่ก็มี2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว6นิ้วนะครับผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับผมก็โอเคถ้าชอบถูกใจก็ทักมานะครับผมไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ